สวัสดีครับพบกับผมมานพิมพ์และ feelthai.blogspot.com นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ ด้านหลังนะครับเป็นเสาสัญญาณสูง100 เมตรนะครับ เป็น ด้านตรงด้านนู้นนะครับจะเป็น โรงเรียนประตูโพวิทยานะครับ ตรงนู้นนะครับเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับดีแท ส่วนนั้นจะเป็นบ้านแม่มะบ้านบอนะครับบลคามีนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้าน ต้นมะม่วงครับ ด้านนู้นนะครับเป็น ทางนี้เป็นเสาสัญญาณดี เสาสถานีเครื่องสมช่อง 11 นะครับยารันตัวนี้ทานไปยาบีบอดทอมได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น อันนี้ร้านขายของนะครับด้านนู้นจะเป็นบ้านเรือนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านโอปอนะครับบ้านพี่อาร์มนะครับ ออมสินนะครับ ด้านนู้นจะเป็นต้นไม้นู้นนะครับ ตรงนี้เป็นเดือนปลอสอถึงสิงอดด้วยนะครับ นี่ครับมีก้อนเมฆนะครับขยายนิดหนึ่งครับ ด้านนู้นนะครับจะเป็นไปก็คือเป็นทางหลวงชนบทปปลาโน2007นะครับ ส่วนด้านนู้นนะสถานีซ้ายมือก็จะไปชามูยาบีนะครับบ้านรือแรนะครับ ด้านนู้นนะครับจะเป็นบ้าน ฟูกัสนะครับบ้านน้องมิตรนะครับ เรียนอนุบาลปัตตานีครับ ส่วนด้านนู้นนะครับจะเป็นนี่ครับ ด้านนู้นนะครับจะเป็น ด้านนู้นไกลๆก็คือบ้านสีฟ้านะครับ ด้านนู้นนะครับจะเป็น บ้านหลังคาเรือนี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยการสัญจรผ่านมาอยู่นะครับ แถวนู้นจะเป็นต้นมะม่วงนะครับ ก็เก็บเอาไว้การเดินทางมาฝากกันครับถ้าเจอกันในคลิปแล้วก็แวะไปที่ blog feelthai.blogspot.com เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผมสวัสดีครับ